ขึ้นนำนะครับ นักข่าวไปไหนครับนักข่าว
นี่แหละครับ ดาราเอเชียละครับได้จุดโทษละครับ
นักข่าว
ดาวยิงมือหนึ่งของเมืองอุบลละครับดูสิครับ
วิดีโอเตรียมพร้อมนะครับวิดีโอซูมครับรุ่นนี้ซูมครับ
มุมนี้แหละครับชัดแจ๋วแล้วครับ
นะครับรับหน้าที่โดยดาดาดาราเอเชียครับ
จะส่งให้กับเทพชาวาดิมอส ขาวารูนี่ หมาย่องพิฆาตดูแล้วครับ ดูสิครับ จะยิงให้ทีม สมบูรณ์ทรัพย์ ขึ้นนำได้หรือเปล่าครับ ดูสิครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหครับ สมกับเป็นมือหนึ่งภาคอีสานแล้วครับ
เราของเรานะครับ ดาราเอเชียนะครับก็ทำประตูให้กับ
ท่านดาราเอเชียแล้วครับ วันนี้ยิงขึ้นนำแล้วครับ
สมบูรณ์ทรัพย์นะครับ ออกนำไปแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ให้สมบูรณ์ทรัพย์ขึ้นนำ หนึ่งประตูต่อศูนย์
จากลูกจุดโทษนะครับ
ต้องให้พี่อุดดี้มาดูการยิงจุดโทษที่ถูกต้องแล้วครับ พี่อุดดี้จากโขงเจียม